ทูแบงค็อกยูไนเต็ดจบไม่คมบุกเจ๊านำดินศูนย์ประตูต่อศูนย์ต่อประเด็นเดือดสื่อจีนรับไม่ได้สามสโมสรแพ้เรียบบอลเอเชียแถมมีประเด็นอัปยศเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันด้านประเด็นใหญ่บอลไทยอดิศักดิ์ไกรษรอดีตกองหน้าทีมชาติไทยร้องฟีฟ่ากรณีตังกานูต้นสังกัดเก่าในลีกมาเลเซียค้างค่าจ้างเป็นไปได้อย่างไรพร้อมอัปเดตสถานการณ์งงกันทั้งอาเซียนเมื่อฟีฟ่าไม่อนุมัติให้นักเตะโอนสัญชาติเล่นให้มาเลเซียเกิดขึ้นเพราะอะไรมาดูกันขณะที่เวียดนามสุดช็อกเรียกนักเตะไม่มีแข้งโอนสัญชาติชาวบราซิลเป็นไปได้อย่างไรและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมมาสรุปผลการแข่งขันตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยกันหน่อยนะครับในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สอง นั่นก็คือในส่วนของ True Bangkok United นะครับที่บุกไปเยือนนำดินนะครับ ทีมแชมป์ลีกเวียดนามนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่า เกมนี้แบงค็อกเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็ต้องยอมรับว่าสามารถเอาตัวรอดจากทางฝั่งของสโมสรเวียดนามมาได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพราะว่าสถิติเนี่ยเป็นรองเกือบทุกด้านเลยทีเดียวครับแถมเกมเนี่ยก็โหแบงค็อกมีโอกาสแต่ก็ยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับนะแล้วก็ตัวของน้ำดินเองก็มีโอกาสนะโดยเฉพาะช่วงนาทีสุดท้ายที่เตะมุมแล้วยิงไปชนเสานี่ผมนึกว่าจะไปไปแล้วนะครับ ถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแบงค็อกลงสนามสองนัดนะครับมีสี่แต้มเท่ากับนำดินนะครับส่วนผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่แทมปิเนสโลเวอร์เปิดบ้านเอาชนะหลีมัน เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นเกมสุดง่วงแหละสำหรับ ผลการแข่งขันคู่นี้นะครับแต่ต้องมาพูดถึงไฮไลท์นะครับประจำการแข่งขันเลยนะครับเป็นคู่เดือดนะครับเกมฟุตบอล เอเอฟ ซี Champions League Elite ครับระหว่างวิสเซลโกเบกับซานตงไทซานนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ย จบที่ชัยชนะของทีมแชมป์เจลีกอย่างวิสเซลโกเบที่เปิดบ้านเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ประเด็นอัปยศก็คือ หลังเกมครับสโมสรจากจีนนี่ออกลูกนักเลงนะครับไปเตะใส่ ผู้เล่นของวิสเซลโกเบแล้วก็อารมณ์ขึ้นมีจังหวะ เรียกว่าชุลมุนกันช่วงท้ายนะครับแล้วพอเคลียร์เสร็จเนี่ย เกมก็ อาจจะเหลือเวลาในการแข่งขันอีกพอสมควรแต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปก่อนนะครับทำให้นะครับบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชของชันตงไทซานเนี่ยไม่พอใจครับเดินเข้าไปกลางสนามเลยแต่อันนี้ผมชื่นชมอย่างหนึ่งนะ ผมชอบญี่ปุ่นมากครับเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ย เห็นชัดว่าอากัปกิริยาของ ทีมงานสตาฟโค้ชหรือนักเตะเนี่ย ไม่พยายามมีเรื่องกับ นักเตะจีนหรือเจ้าหน้าที่เลยนะครับเรียกออกหมดเลยนะครับเรียกออกมาไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์บานปลายก็เลยทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยกลายเป็น ทีมงานสตาฟของชันตงไทซานเนี่ยดูไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมืออาชีพอะลงไปไปต่อว่าผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เรียกว่าอันนี้ต้องชมนะการจัดการของญี่ปุ่นถือว่าดีมากนะครับก็เลยทำให้มัน soft ลงถ้าเกิดแบบโหต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเนี่ยเดือดแน่นะครับนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสื่อจีนก็รายงานชัดเจนเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สโมสรจากลีกจีนนะครับทั้งสามทีมแพ้ทั้งหมดครับเรียกว่ากลายเป็นเรื่องอัปยศอับอายเลยครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะเหลือจะเชื่อนะว่าทีมจากจีนจะแพ้ทั้งหมดขนาดนี้ซึ่งความพ่ายแพ้ของลีกจีนแบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลในแง่ของค่าสัมประสิทธิ์ล่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทยกับจีนเนี่ยจี้ๆกันมาเลยนะครับแล้วจีนช่วงหลังผลงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมที่ดูเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันอีกหนึ่งกรณีใหญ่ครับมีเรื่องราวกันถึงฟีฟ่าเลยทีเดียวครับสำหรับอดีตนักเตะทีมชาติไทยของเราอย่างอดิศักดิ์ไกรษรครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวไปร้องฟีฟ่านะครับเกี่ยวกับสโมสรตรังกานูต้นสังกัดเก่าในลีกมาเลเซียที่ค้างค่าจ้างนะครับ เรื่องนี้นะครับอดิศักดิ์มอบหมายให้เอเย่นต์ส่วนตัวครับส่งเรื่องร้องเรียนไปถึงฟีฟ่าหลังถูกตังกานูอดีตสังกัดในลีกมาเลเซียค้างค่าจ้างนะครับ โดยอดิศักดิ์เนี่ย มีห้วงเวลาย้ายไปเล่นใน ศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกกับตังกานูนะครับในฐานะผู้เล่นโควต้าอาเซียนด้วยสัญญาสองปีก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาเล่นในลีกประเทศไทยอีกครั้งโดยรายงานระบุว่าตังกานูเนี่ยได้ค้างค่าเหนื่อยเจ้าตัวเป็นเงินกว่าหกหลักนะครับซึ่ง เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มอบหมายให้เอเย่นต์ส่วนตัวเดินเรื่องไปถึงสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยฟีฟ่ามีคำสั่งให้ตังกานูจัดการเคลียร์ค่าจ้างของอดิศักดิ์ แล้วนะครับโดยจะต้องจ่ายภายในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ไม่อย่างนั้นจะได้รับบทลงโทษเนาะ อย่างไรก็ดีครับทางฝั่งของสโมสรจากมาเลเซียอย่างตังกานูเนี่ยปฏิเสธนะครับว่าค้างค่าจ้างดาวเตะทีมชาติไทยเป็นจำนวนหกหลักแต่เปิดเผยว่าเป็นจำนวนห้าหลักเท่านั้นนะครับโดยตังกานูอ้างว่าที่ยังต้องระงับจ่ายเพราะว่าต้องมีการจัดการเรื่องค่าเช่าบ้านเช่ารถและก็ค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆที่ระบุในสัญญาของเจ้าตัวด้วยครับ โดยตังกานูเนี่ยยืนยันว่ามีความสามารถที่จะเคลียร์เงินก้อนดังกล่าวได้และพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งของฟีฟ่าอย่างเคร่งครัดโดยตอนนี้กำลังติดต่ออดิศักดิ์และเอเย่นเพื่อจัดการให้เรียบร้อยตามกรอบเวลาครับโอ้โห ช่วงนี้ อาเซียนเราก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับประเด็นถึงฟีฟ่าเยอะนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเคสหนึ่งที่กลายเป็นกระแส Talk of the Town นะคราวนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ เกี่ยวกับประเด็นโอนสัญชาติก็จะเป็นฝั่งมาเลเหมือนกันนะครับ ที่มีรายงานออกมาว่าฟีฟ่าไม่ให้โอนนะครับ ในเคสนี้เนี่ยก็คือในส่วนของเม็ดไดครับ รายงานเนี่ยยืนยันนะครับว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ปฏิเสธคำขอของมาเลเซีย กรณีของนักเตะอย่างเม็ดไดแบ็คขวาจาก Go Ahead Eagle นะครับทีมในลีกเนเธอร์แลนด์ให้มาเล่นกับทีมชาติมาเลเซีย โดยสาเหตุสำคัญก็คือเม็ดไดเนี่ยไม่มีเชื้อสายมาเลเซียในรุ่นปู่ย่าตายาย แต่เชื้อสายลึกไปกว่านั้นคือแม่ของปู่เขาเกิดที่เกาะสิงคโปร์ซึ่งตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมาลายู ซึ่งก็คือมาเลเซียเดิมนะครับเหตุผลนี้จึงทำให้คำขอถูกฟีฟ่าปัดตกไปโดยตามเงื่อนไขของฟีฟ่าครับผู้เล่นที่จะสามารถเป็นตัวแทนของประเทศเขาต้องเกิดในประเทศนั้นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนถึงรุ่นปู่ย่าตายายของผู้เล่นที่ต้องเกิดในประเทศนั้นเท่านั้นหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศเป็นระยะเวลาเกินห้าปีดังนั้นสถานการณ์ของเม็ดทำให้เขาไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียนั่นเองครับโอ้โหมาเลเซียสองเคสติดๆเลยนะทั้งประเด็น เรื่องของสโมสรตังกานูแล้วก็เรื่องของทีมชาตินะครับมาปิดท้ายกันอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับทางฝั่งของเวียดนามกันหน่อยครับ กับกรณีของกองหน้าที่มีโอนสัญชาติของเวียดนามครับคุณผู้ชมนั่นคือราฟาเอลซันครับหรือเหงียนซวนตวนนะครับที่เรียกว่าเป็นประเด็นฮือฮานะเหมือนกับต้นคลิปที่ผมได้กล่าวไว้กับกรณีของนำดินน่ะนะครับเบอร์สิบสี่เขาอะนะ ล่าสุดเนี่ยเวียดนามมีประกาศรายชื่อนะครับแต่ว่าตัวของ เหงียน ซวนตวนเนี่ยไม่ติด ทีมชาติเวียดนามนะครับกองหน้าชาวบราซิลเนี่ยได้รับสัญชาติเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับ และเขาก็สามารถเล่นให้กับเวียดนามได้นะครับแต่ จากการประกาศรายชื่อของคิมซังซิกนะครับกุนซือเวียดนามล่าสุดก็ยืนยันว่ายังไม่ใส่ชื่อนะครับของกองหน้าสายเลือดบราซิลหัวใจเวียดนามในครั้งนี้นะครับหลายฝ่ายก็เลยวิเคราะห์กันว่า ซึ่งประเด็นเนี้ยมันน่าจะเป็นเคสปกตินะ เพราะในลีกของเวียดนามเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามดีๆเนี่ยจะรู้จะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับว่าลีกเวียดนามเนี่ยชอบโอนสัญชาตินักเตะให้เป็นคนเวียดนามหรือถือสองสัญชาติได้เลยทำนองนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียโควต้าในเรื่องของนักเตะต่างชาตินั่นเองซึ่งเคสของเหงียนซวนตวนเนี่ยก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะครับนะก็เป็นเคสในอาเซียนที่วุ่นวายไปหมดเลยนะทั้งเรื่องของตังกานูที่ค้างเงินกับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับหรือแม้กระทั่งประเด็น ของมาเลเซียที่ไม่สามารถโอนสัญชาติได้นะครับในเงื่อนไขที่คลุมเครือนะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยเคสของเวียดนามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ